มีโดเรมี เรทีโดเร โดลาเทโด
ไม่
ซอลา ซอมีเร ทีดีเร
ลาเสียงี
ม เรโดซอ มี เรโดมี
ร้องเหมือน triplet
ซอฟามี
โซฟามี
ลาซอมีเร
อุ้ย
ทีโดเร
เรมีฟาที่ร้องอยู่อะ
ซอฟามีเร
ลา นี่ร้องผิดเป็นฟา
โดโด
แล้วก็ไปเรียนรู้ logic ใหม่นะเขาเบาเฉพาะเสียงที่มาอันนี้เบา หลายเปอร์เซ็นต์เกินมาข้างหลังนี่โอ้ยมันขายหน้าปีอะไรแล้วเนี่ย ขายหน้ามากอันนี้ผมประจานสาธารณะเลยเนี่ยคนอีกเป็นแสนคนจะได้ยินได้ดูคลิปนี้ ยังไงก็ตาม มีโดเรมีถ้าเขียนไม่ใช่มีโดเรมีต้องเขียนข้างล่างนี้นะอันนี้ เป็นความรู้ที่จะต้องเขียนให้เป๊ะให้ได้มันแค่ octave เขียน octave ไม่เป๊ะนี่มัน ไม่ควรจะเรียนดนตรี โดลา และตรงนี้มันไม่เข้า มันไม่เข้ามันและมันไม่จำเป็นต้องเป็น natural ตรงนี้ก็ได้เพราะว่า มันเป็นตัวผ่านและอันนี้คุณก็ร้องยากด้วยคุณก็ร้องไม่ได้หรอกร้องเทตรงนี้แล้วมันก็ไม่เหมาะ ยังไงก็ตามมันก็มีบางอย่างพอไหวพอไหวแต่ว่า แหมเวลาร้องผิดสเกลผิดที่นี่เหมือนกับบอกว่าเอ๊ะคุณผ่าน Producer Practice สองมาได้ยังไง อ่ามันไม่ควรจะหลงเหลืออีกแล้วนะ ปรับปรุงตัวอีกเยอะเลยอีกเยอะเลยเนี่ย โน้ตที่ไม่ตรงโน้ตที่ไม่ตรงอะไรต่างๆนะ ถ้าเป็นแบบนี้ผมให้ซ้ำอีกปีหนึ่ง